สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพี่เต้าหกล้อซิ่งครับ หมอตาลทำอะไรเนาะ อากาศก็ร้อนร้อน เดี๋ยวมาดูครับ มันจะมีคนวิ่งขึ้นรถครับ มันมาไหม ให้มันอยู่ไหน งานไม่ทำครับรำอย่างเดียวครับ
มึงขึ้นมาข้างบนนะ
เฮ้ย งานไม่ทำขึ้นมาทำไม
อยู่
เออไอ้
ดังบอดไทยเลย
เออเด็กบอรไทยเลย ตัวแม็กมึงไปขับรถไทย
บอดไทยลุยช่วย
ขึ้นมาทำไม ขับรถไถดีแล้ว
เดี๋ยวอีกคันมาขับ
ออกอะไรออกรถไถเหรอ
เอาตาม
ออกรถ
ตัวจะบ้าไม่กูลีคลูนบอกให้กันนาย
อาจารย์ผมบอก มันย้ายบางเลยนี่
งอนมีงอนครับงอนกับเท่าแก่ใหญ่ครับ
โอ้ยเสียตะยายโอ้ย
มีงอนกับเท่าแก่ใหญ่ครับไงย้ายไม่เป็น วันนี้เราวิ่งงานเมานะฮะวิ่งงานเมา
เราแต่งานเมาเมาตัวงานพีก พวกเนี่ยหมด เอ็มน่าลิงเมา รับมือไงมือ
เออ เรือ
อะไร
มีงอนกับป๋ามีงอนกับป๋า
อะไรเพื่อน
เดี๋ยวโดนตัดหางปล่อยวัดเอง
นะ ฮะเป็นว่าอะไรนะ
ปล่อยเองทำงานสี่ห้าวัน
ใจกาบเนี่ย จังหวัดในถือ
เยอะ อยากจับได้แต่ว่า
พระเจ้ามันกลัว
ได้ดูแขนมันนี่ ไม่เปื้อนเลยแต่รองเท้าไม่มีใส่
งานแค่ งานแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ปิดตาทำยังได้
น่ากินเนื้อเนี่ย
นายจีระ
รองเท้าเนื้อคาดอ่ะ
บ้านมังไงเอง
เพิ่งซื้อเมื่อวานไม่เหรอ
ปีรอยหา
เอ็งดูนี่เอ็งดูนี่นี่เขาใส่มาสามเดือนแล้วเนี่ย
ปีบ้านมังไงเองปีรอยหาอย่าง
ไอ้นี่ใส่ได้วันเดียวขาดเบิด
เปียบูดด้วยวะ
ถ้านัง เด็กบุญเอง
อันนี้ขนาดกินเนื้อนุตรักษา
เสียดายเงินเมื่อเช้าไหม เสียดายเงินเมื่อเช้าไปซื้อรองเท้าใส่ยังได้ประโยชน์กว่านะ
อันนี้ ขนาดกินเนื้อรักษามาควรรักษาบ้านสู่สู่สู่
โอเค ว่าโดนมากัดแล้วไหนกัดตรงไหน
กวนนู้ดูแลอย่างเกี้ย
มากัดตรงไหนเมื่อเช้ามากัดตรงไหนมากัดกล้าวตังเหรอ
คำแล้วเยี่ยมหมด ยังแรงที่เลยคือ
มากัดจนกลัดหมดแล้ว
เป๋าเล็ดหมดเลยอ่ะหายหมดเลยอ่ะ อยู่อยู่หลังอยู่ อยู่หลังเมนไอซันหลังทางเลย
มีตังค์ติดตัวมาห้าร้อยเมื่อเช้าแต่บอกว่าสี่ร้อยว่าจะให้สี่ร้อย
แม่มันนับคันเลยอ่ะ
ไปบอกว่ากันละสองร้อยสองร้อย
ที่ช่วยให้มาไงถ้า รู้โยมคันโยมมาด้วยมันไปรวยมันคันปีรวย ไอ้ชาวไอ้เวทปรำรวยเอากระโทษปรำให้มันตะเคลียร์คนนี้
ก็เวียมันโยหนูปรำร้อยหนู
ห้าร้อย
วิ่งกันอยู่กี่คันบอกวิ่งกันอยู่สามสี่คันหนูตกลงกี่คันกันแน่
ตกลงผมวิ่งสามคันครับ
อืม
หาทองบัตรล่ะ
ไอ้ท่านน้องปรับสาม
ต้องออกไปเมื่อกี้ไง
โอ้เออ
ก็เลยโดนไปแปดร้อยเมื่อเช้า
เบาๆ ตีไม่โดนรอบละพันห้าเหมือนแต่ก่อน
แต่ก่อนพันหนึ่งนู้เรียกเอาพันหนึ่งเลยนู้
ไปเจอนะนู้มองพนเจอนะนู้
เมื่อเช้าโดนไปพันห้าเอ้ยเมื่อเช้าโดนไปแปดร้อย เบาๆกระสอบกระสอบ รู้สึกสบายตัวไหม ฮะ ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเหรอ มันต้องได้เสียเงินบ้างใช่ไหม
นานแล้วเราไม่ได้เจอกัน
<laughs>
เจอขโมยโอ้ยแม่เก็บอยู่นอกเตียง
เมื่อวานก่อนมึงก็เจอไม่ใช่เหรอแม็ก แต่มึงหลบก่อนใช่ไหม
เออ
<laughs> แม็กเอาตัวรอดไป ก็เลยไม่โดน
ก็โดนทั้งทีมเลย
พอมาวันนี้
มันไล่ตูดมาสองคันแล้วนะมั้ง
อืม เมื่อเช้าอ่ะกูมาตามมาปุ๊บกู จึงโทรหาเห็นไหมบอกอย่าเพิ่งออกมานะเว้ยแม็กบอกเฮ้ยทองออกไปแล้วชิบหายเจอทองพอดีเลย
ไอ้โทษว่ามันตีไฟใส่ผมแผลบแผลบผมเคยโจทย์เพราะ
ว่าทองเรงจะนับ เฉลยเงิน
เรเมียน เนี่ยถ้าก้อนเจือน ให้ให้เคยให้บ๊อบครับเบียลงโอ้ยมูรเก่งมาทารกบ้าจูนมันก็ต้องโคเฮ้ย
เออ
มูรเก่งนี่เมียนจูน อาจารย์ไหนจูนว่าโลบนก็ต้องดุโลบอารมณ์ก็โจลมา
ธรรมดามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
มันเป็นอันนั้นน่ะห่วงโซ่อาหารไง
เออเป็นวัฏจักรของมันแล้ว มันเป็นของคู่กันครับ พามาดูบ่อดินกันหน่อยสิ <coughs> แต่ไม่ลงนะพี่น้องไม่ลงไม่ลง
เราครับไม่ลง
ว่าดูทางดิทางขึ้นดิ ทุกวันนี้เราถ่ายคลิปแบบโคตรสบายอะนั่งถ่ายในห้องแอร์เย็นๆ
ภาษารถไทย
แต่แม็กกันชนมึงยังไม่ถึงดินเหรอแม็ก
ถึงดอก
ไฟแตกหมดด้วย
มันจะยวบอยู่เลยสไลด์จอ
ปาตานี
ไปดูไปดูปลาตักดินดิ
ไม่ไป
ไม่ได้บอกให้เองไปบอกให้แม่งหันหน้าไป
เอาเหรอ
นูมาทง
หาทองตามตูด
อ๋อ
เออ
จี้ดาบเลยอ่ะ
มาแล้วเหรอ
เออ
โอ้แรงเถอะวะ
ได้ไม่ได้มันเงินเราดักใครไปกันหรอก
อึนอึนจัดหมดพี่แล้วมั้งนี่
ไม่รู้
ดับเครื่องแล้วแล้วเปิดอีกทีหมดพี่แน่นอนไม่ต้องสืบน้ำมันชิบหายหมด
เออพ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 อ วันนี้ป๋าใหญ่ขับเองครับ
ไอ้เจ้าเตียงไม่เคยได้เงือบน้องๆเตียงกันน้องเตียง
นะ ดูดูครับดูเขากำลังสังเกตสเต็ป สเต็ปการขับของ <laughs> ระดับอาจารย์
เสพยังได้แค่อาจารวีครับ
<laughs> ยังเป็นเด็กออยเลอร์อยู่เลยเนี่ย จอกว่ะ
เมื่อก็บอกไว้ในนี่
ฮะ
ก็บอก
บอกอยู่แล้ว ก็
ในไมโครไม่มีมันไม่ต้องมาพูดว่ามีในไมโครไม่มีพี่เปิดแล้วพี่เปิดเอาน้ำมันเกียร์ไว้
มี มี
ไม่เห็นเห็นในถัง ในถังกับน้ำก็บอกไม่เห็น
จานอะไร
เกือบเสร็จแล้วนี่สานี่วันนี้อู้เดี๋ยวอีกสักพักก็เสร็จอยู่นี่แหละ
รู้จะได้ฮะ
ยายยายบอกอีกแล้วนี่ ไปเอาบ่อไหนอีกเต้เนาะ
บอกหู
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง
ลุงทอมเคยไปไหนวะไม่ใช่วะ
<laughs> ฮะ
ลุงทอมเคยไปไหนวะ
นู่เก็บงานไปแก้สระตรงไหนไม่รู้ อากาศร้อนจัดครับพี่น้อง เมื่อคืนยังมืดอะมืดไปมืดมาไม่ตกซ้ำว่ะ
ที่
ไม่พอครับไม่พอครับ
เฮีย
คือได้ได้ก็ได้มาข้างมาหน่อย
จัดหนักอะคันเนี้ยดูอะกระบะเล็กกว่าเขาด้วย
ถึงป่ะ
<laughs> มันเป็นอะไรกับเพลงนี้ มันเป็นอะไรกับเพลงนี้ ยังไม่พออีกเหรอโอ้พอแล้วครับ
ไกลเลยคนน่ะ
โอ้ปลึบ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 โอ้ ไปได้ครับหมอตาล
โมนาเธอจะรังปีขาง
นี่ดูสูตรแกได้แกเอาหัวเข้าใน ใช่ไหม
สูตรช่างเขียว ช่างเขียวก็เอาเข้าหน่อย
มันก็ต่างคนต่างถนัดเนาะถนัดไม่เหมือนกัน อุ้ย
สำคัญนี่นี่
เออคันโอ้ยคัน แล้วอุ้ย เออเลือ ดูเนิบครับเนิบ โอ้นืดนืดนี่แทบไม่ต้องเหยียบเลยครับ
เดี๋ยวตึกบาโทรเมื่อกี้ ไอ้เย็นเย็นเลย
เอ
เมตีอันนี้หกโลโนจำบ่หกโลโนเบอร์ไม่คูณจำหกโลเนาะบงป่ะ เฮซูไอ้เนี่ยไอ้ป้าประจำมาบง
วัวดูทางขึ้น
ไม่รู้จะเปล่า
มันมีขี้บ่อยมันมีการไปจอดนอนตรงนั้นอีก
เจ้านอนอยู่ไหน
ไอ้ตรงสระที่เราขุดอ่ะ
อ๋อ
มีสายสืบ
พี่ใช่สิ
เดี๋ยวนอนตอนไหน
แล้วตอนไหนตอนสามโมงอ่ะสามโมงเช้าอ่ะ
ไหนเอาไม้จ้าไปดูในคลิปไอ้นั่นนะ
เอามาอะไร
เอาไม้แค่ฟันหนุ่มไม่อาจจะเรียกตรงเมียนไอ้มาด้วยนี่
จับ
อะไรอะไรมึงเอาใคร
แม่ไก่ครับดีเมกนั่นน่ะไอ้อะไรนะ
ใคร
ที่มาโปรตีนอ่ะ
ไออีกนะ
เออ บ้าบ้ามาโจนนอนนายชาลาบ้าโจก็ดังงานดีจ้ะ เคยแต่ลูกพี่กบเฮ้ยฮัล
<laughs>
นี่ก็เสื้อกี่ก็เสื้อกี่หน่อยกราว พี่กินจะว่า
โอ้โห โอ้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  โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ